สวัสดีชาว POE ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สายไฟกระจาย กับ น้ำแข็งนะ ผมจะแนะนำแบบเร็วๆเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆด้วย อย่างแรกเลยนะที่ผม จะให้ดูคือ ดูก่อนว่ามันประมาณไหน ไม่ว่าคนเวล ประมาณ Act แรกๆหรือ Act เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ skill ขั้น2อ่ะมันก็ใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ไปดูก่อนประมาณไหนว่าเวลาผมเล่นผมเล่นประมาณไหน หามอนก่อน อย่างแรกนะถ้าแบบเพื่อนๆเล่นใหม่นะมันยังไม่มี skill เท่าของผมนะผมก็จะเล่นประมาณนี้ firewall ไม่ใช่ นี่กำแพงน้ำแข็ง1ยิงออกไป กำแพงน้ำแข็ง ยิงออกไปประมาณนี้ กำแพงน้ำแข็งยิงออกไปกำแพงน้ำแข็งวางบ่อแล้วก็ยิง ประมาณนี้นะผมเล่นประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูจริงๆกันเลยว่ามันประมาณไหนนะแต่ตอนนี้ผมมาสักพักแล้วแหละ มันก็เลยแรงแล้วบางทีผมก็ไม่ต้องใช้กำแพงน้ำแข็งแล้ว แต่ว่าถ้าแรกๆอ่ะจำเป็นต้องใช้กำแพงน้ำแข็งนะเพราะว่ามันยังเป็น damage ไฟมันยังไม่แรงอ่ะ ถูกไหม ของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันอ่ะ step แต่ละคนมันยังไม่ ความแรงของอาวุธของแต่ละคนมันไม่เท่ากันในของผมอ่ะผมก็โอเคในประมาณนึงแล้วแหละ ถ้าแรกๆผมไม่ได้ประมาณนี้เอาใหม่ทีนึง วางบ่อกำแพงน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยเอาให้เสร็จก่อนปุ๊บก็ได้หรือว่าจะลองดูก็ได้เนี่ย ประมาณนี้ ประมาณนี้นะเอาอีกกองหนึ่งเอาอีกกองหนึ่ง อ่ะ นี่บิวผมก็จะมาประมาณนี้นะแต่ผมจะแนะนำแบบเร็วๆไปกันต่อไปเอา เดี๋ยวเคลียร์หมดละ ผมจะไม่ตัดคลิปเลยนะผมจะไปยาวเลยนะ แล้วก็ผมไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์หรืออะไรเลยนะผม เป็นแค่มือใหม่ที่อยากแบ่งปันบิวให้เพื่อนๆผมพูดไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะ อย่างแรกไปดูของกันก่อน ปุ๊บปกติผมเล่นกับ จอยก็เลยเล่นกับคีย์บอร์ดมันก็แปลกๆหน่อย skill แรกที่ผมจะแนะนำก็คือกำแพงน้ำแข็งนะ กำแพงน้ำแข็งเนี่ย ใส่ตามผมได้เลยนะ ผมจะเน้นไปที่ความแรง นิดนึง แล้วก็สะสมค่าแช่แข็ง แล้วก็ skill ต่อไปก็จะเป็นลดพลังชีวิตของกำแพงน้ำแข็งทำไมผมถึงใส่ลดพลังชีวิตเพราะว่าที่ยิ่งกำแพงน้ำแข็งแตกเร็วมากเท่าไหร่ damage ที่ได้จากกำแพงน้ำแข็งก็จะดีถูกไหม สมมุติว่าถ้าวางกำแพงน้ำแข็งเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราถูกไหมแต่ถ้ามันแตกขึ้นมามันจะเป็น damage อีกมันจะกระจายรอบๆน้ำแข็ง อ่ะฮะ ต่อไป skill ต่อไป เป็นระเบิดน้ำแข็ง ระเบิดน้ำแข็งเนี่ย ถ้าแรกๆที่เพื่อนๆเล่นอ่ะ มันยังไม่มี4ช่องเหมือนของผมอ่ะ แต่ผมจะแนะนำแค่3 skill ให้เพื่อนๆดูก็คือว่าอันแรกที่ผมใช้ก็คือ เวทเสริมเกิดขึ้นซ้ำ1ครั้ง เกิดขึ้นซ้ำ1ครั้งคือคลิกปุ๊บ ดูนะ เห็นไหมมันมี2วงถูกไหม1 2อีกที1 2โอเค damage มันลดลงก็จริง แต่ว่ามันดีมากในการฆ่าบอสหรือฆ่าพวกที่เลือดเยอะๆ อะไรแบบเนี้ยมันดีมากสำหรับผมที่ผมใช้ ผมไม่ได้ พูดว่าของผมมันถูกสุดนะ บางคนอาจจะไปอีกแบบนึงก็ได้ ผมก็ไม่ได้ว่ามันเกมนี้มันไม่มีตายตัวนะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ แต่ว่าผมแค่มาแนะนำใน สิ่งที่คิดว่าผมเล่นแล้วมันดีอ่ะ มัน work สำหรับผมนะ แล้วก็อีกอันนึงคือลด ผลของ skill ลดผลของ skill คืออะไร คือการที่เราวางวงกลมตรงเนี้ย มันจะแตกเร็วขึ้น อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่ะ เพื่อนๆดูจาก skill ตรงนี้นะ ระเบิดน้ำแข็งตรง cooldown นะ ว่ามันประมาณไหน ปุ๊บ เนี่ย เห็นปะ อีกทีนะ แตกตั้งแต่ตรงนี้ละ เนี่ย แตกตั้งแต่ตรงนี้แหละ ประมาณ 45 องศาเนี่ย แตกแล้ว แต่ถ้าผมลองถอดไอ้เม็ดแดงๆนี้ออกปุ๊บ ลองดูนะ นานถูกไหม เกือบ reset อ่ะ มันก็ยังไม่แตก บางทีมันยังไม่แตก แต่คือมอนออกไปจากไอ้วงกลมล้อมไว้หมดแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ทำ damage ถูกไหม แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีหรือยังแบบไม่ชอบไอ้นี่ก็นะ มีวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือวางกำแพงน้ำแข็ง แล้วก็กดเลย มันจะติดตรงกำแพงน้ำแข็งแล้วมันก็จะแตกไง อันนี้ก็ได้ แล้วก็อีกอันนึงคือจะเป็น พื้นที่มันจะได้กว้างขึ้น อ่ะ ถ้าถอดปุ๊บ ดูดิ แคบลง ผมชอบกว้างๆ โอ๊ย โทษ โทษ ปึ๊บ เนี่ย เลือกเอาได้เลยนะว่าจะเอาแบบไหน แต่ว่าอันที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าสำคัญนะก็คือเป็นระเบิดซ้ำ2ครั้ง กับพื้นที่ ส่วนอีก2อันเนี่ย แล้วแต่ชอบ ต่อไป warp สายฟ้า warp สายฟ้านี่เป็นแค่ skill เสริมนะ ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่ ก็คือว่าพอมันจะตายอ่ะ เราสามารถชิ่งไปหามอนเพื่อปิดชีวิตมันได้เลย อันนี้ผ่านเลย แล้วแต่ชอบ ลองเล่นดู แล้วจะรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่ผมใส่ไว้เพราะว่าเพื่อความเท่ หรือว่าเวลาต้องการที่จะไป หามอนไกลๆ warp แบบเท่ๆอย่างเงี้ย ผมก็จะใช้นี้ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ ไฟไอ้บอลไฟมันแรง ต่อไปบอลไฟ สำคัญหมดเลย 3 ช่องนี้สำหรับผมคือ 1 ยิงออกเป็น3 ลูก ยิงออกเป็น3ลูกงี้ เห็นปะ 3ลูก มันนี่ไอ้นี่มันไม่3นะ เดี๋ยวผมถอดนี่ออกก่อน ยิงเป็น3ลูกงี้ ไหนวะ ผมถอดผิดอัน ขอโทษ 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 ขอโทษครับ อ่ะ ต่อไป โอเค 3อัน โอเค เห็นไหม3อัน แล้วมันก็ไปแตะข้างหน้าปุ๊บ ต่อมาจะเป็น อันนี้ก็คือเหมือนว่าเป็น stack ของบอลไฟ อันนี้ไม่ต้องสนใจมากก็ได้ คือมีไว้เพื่อให้มันออกเยอะๆ เห็นปะ คอยดูนะ ตอนแรกมันออกแค่3ลูกถูกไหม ต่อไปก็ปุ๊บ โอ้ เท่าไหร่วะน่ะ 6ปะ แล้วแต่ก็กดรัวๆได้เลยอ่ะ ให้มันออกอ่ะ เห็นไหม มันจะออก3บ้าง 2บ้าง 5บ้างอะไรเงี้ย 6บ้างเงี้ย แต่มันก็จะออกเยอะ ส่วนอีกอันนึง จะเป็น โปรเจกต์ ลูกบอลที่เรายิงอ่ะ มีโอกาสที่จะออกรอบๆตัวเรา 8 ลูก 20% โอกาสออก สมมุติว่าตี5ครั้ง อาจจะออกแค่ครั้งหนึ่ง ขอดูนะ 1 2 3 เนี่ย เห็นปะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมตะกี้ ขออีกทีนะ 1 2 โอเค เอาใหม่ เอาทีละช้าๆ ไม่ออก ไม่ออก อันนี้ก็ไม่ออก ยังอีก ยังอีก ขายหน้านะเฮ้ย เอาเป็นว่าเพื่อนๆเห็นไหมแต่เนี่ยออกแล้วเห็นปะมันจะออกแบบ8ลูกกระจายอย่างเงี้ย นี่สำคัญ สิ่งที่ผมใช้ก็คืออย่างนี้ก็คือว่าสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับผมนะ เพราะเวลาเราตีมอนก็อย่างตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นตั้งแต่ตอนแรกนะ ก็คือมันแบบออกเยอะมาก พุ่งมาก เยอะมาก ลายตามาก ต่อมาเนี่ย แรกๆอ่ะ เราจะมี เขาเรียกว่าอะไร เราจะมีพลังวิญญาณไม่กันไม่เยอะ แต่ใส่ได้แค่ประมาณสัก2 skill ที่ผมแนะนำอ่ะ คือ1ร่ายเมื่อแช่แข็งร่ายเมื่อเลือกร่ายเมื่อแช่แข็ง แนะนำอันนี้ก่อน อันนี้ที่แนะนำ ผมใส่เป็น firewall หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงใส่เป็น firewall ทำไมของคลิปนู้นของคนนู้นของคนนี้เขาใส่เป็นดาวตก เป็น comet อะไรพวกเนี้ย คือมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง comet แรงก็จริง แต่ว่าโอกาสที่จะออกอ่ะยากมาก แล้วยิ่งเราเป็นผู้เล่นใหม่ มีเวลาเล่นน้อย ไม่ได้มีแบบว่าไปบิวสายให้พลังงานเยอะขนาดนั้นอ่ะ แล้วก็จาก patch ที่แล้วเขาก็ nerf พวก skill พวกนี้ออกไปด้วย ผมก็เลยไม่เลือกที่จะเป็น ดาวตกหรือ Comet นะผมไม่เลือกเพราะว่ากว่าที่มันจะออก ไม่รู้ตีมอนเป็น10 10 20กอง Comet ออกลูกหนึ่ง มันเสีย ดูค่าพลังงานของ Comet ที่มันเก็บอะก็คือ500เลยนะ500 500หรือ300นี่แหละถ้าผมจำไม่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ของรอดูของ firewall ดิกำแพงไฟอะเก็บแค่100เดียว และเก็บแค่100เดียวคือ firewall มันมีข้อดีก็คือว่า ถ้าเราวางกำแพงไว้ข้างหน้า ผมทำให้ดูเลย ปึ๊บ จะได้เห็นชัดๆ จะได้เห็นชัดๆ firewall ยิง คือเหมือนมันจะเสริมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไป ให้มันแรงขึ้นใหญ่ขึ้น อย่างแรกอันเล็กๆมันมั่วว่ะ เอาอันนี้ออกก่อน ต้องเอาพวกนี้ออกก่อน มาดูกัน สมมุติเอายิงไปนี้นะ ปึ๊บเห็นไหมลูกแค่นี้เล็กนิดเดียว สมมุติเราวาง firewall มันจะเสริมธาตุการโจมตีขึ้นไปอีกนะมันจะแรงขึ้น อะไรที่ผ่าน firewall อะไรมันจะแรงขึ้นถ้าเพื่อนๆเล่นมาถึงขนาดนี้ของสายเวทก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละผมไม่ต้องอะไรเยอะหรอก โอเคนะ ผมไม่ต้องพูดเยอะหรอกเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ผมเลยใส่เป็น firewall ให้ร่ายเมื่อแช่แข็งเนี่ย เพราะว่ามันแช่แข็งบ่อยมากเพราะว่าเรามี skill แช่แข็งอะเยอะ skill ไฟเรามีแค่อันเดียวเอง ถูกไหมเรามีทั้งไอ้นี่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  ต่อมาอีกอันนึง ก็คือเกาะน้ำแข็ง เกาะน้ำแข็งที่ผมใช้อยู่ก็คือมันจะฟื้นฟู mana 30% ด้วย มันใช้พลังวิญญาณ อันเนี้ย30บวกกับอันนี้อีก10เป็น40อันนี้ใช้60กลายเป็น100นะเพื่อนๆต้องมีพลังวิญญาณ100นะถึงจะใช้ เซตเดียวกับผมได้ ต่อไปเป็นเกาะน้ำแข็งผมใช้อะไรบ้างผมก็ ไม่ได้เน้นสำคัญอะไรกับมันมากก็คือว่าก็ใส่ไปเมื่อ ผลักศัตรูเมื่อมาปะทะเรา แล้วก็เป็นอัตราการฟื้นฟูมานา สายเราใช้มานาเยอะมากยิ่งร่ายเร็วยิ่งใช้มานาเยอะ ส่วนอีกอันนึงที่ผมใส่เนี่ยมนต์ธาตุ จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น มนต์ธาตุเนี่ยมันจะเป็นการเก็บ stack ของ skill เรานะถ้าเราเก็บครบ100เนี่ยเราสามารถใช้ skill ที่อยู่ในนี่ได้ผมใส่เป็น ดาวตก อันนี้ผมว่าก็โอเคประมาณนึงแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมจะใช้หลักๆก็ไอ้นี่อันนี้ข้างบนนี่แหละ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ที่ผมใช้ก็คือเป็นดาวตก พ่ายแก่ธาตุ แล้วก็ เมื่อแสดงผลมีโอกาสที่จะคืนพลังงานครึ่งหนึ่ง 35% โอเคนะ อันนี้ไม่ได้สำคัญ แต่ว่าจะตามก็ได้ไม่ตามก็ได้ แล้วแต่ชอบ ต่อไปจะเป็น skill tree skill tree มาเลย อันนี้เริ่มจากอันนี้เลยก็ได้ นิดเดียว เพิ่มความเสียหายธาตุ อันนี้ก็คล้ายๆเจาะเกาะแล้วมั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น กระแสอาคมก็คือร่ายเร็วขึ้น ดูตามนี้เลย ไปแรกก็คือไปตามสายเลยนะ เพิ่มความเสียหายเวท อะไรพวกนี้ ความเสียหายธาตุน้ำแข็ง ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นไป ปึ๊บ แล้วก็มาแวะตรงนี้นิดนึง ความเร็วในการร่าย ตรงขึ้นไป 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 จะแวะตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยผมมาใส่ทีหลังละ หลังสุดแล้ว ก็คือเหมือนว่าแต้มเหลือไม่รู้จะเอาไปอัพอะไรดี ไม่รู้ว่าจะขาดอะไรเราค่อยไปเสริมเอา ถูกไหม แต่ว่าผมก็เลยมาใส่อันนี้ ใส่ทีหลังอันเนี้ย ไม่ต้องไปดูก่อนก็ได้ หลักๆที่สำคัญน่ะ หลักๆที่สำคัญคือ เราจะเลี้ยวมานี่ มาเอาความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น 30% แล้วก็สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆมี การฟื้นฟูมานาที่น้อยก็ใส่อันนี้เข้าไปก็ได้ นี่ จุดนี้ ต่อมาปุ๊บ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  เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายขึ้นมานี่ก่อน เราจะให้มัน เขาเรียกว่าอะไร สะสมค่าแช่แข็งไอ้พวกไฟ พวกอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ย มันอยู่ที่หนวดนี้ ลงมาปุ๊บ อันนี้ไม่ต้องไปดู อันนี้เหลือแล้วค่อยใส่ก็ได้นะ สะสมค่าแช่แข็ง แต่ให้ดีอ่ะ จะ ให้มันสะสมค่าแช่แข็งเยอะๆดี เพราะว่ามันจะเก็บพลังงานได้เร็วขึ้น ลงมานี่ปุ๊บ พื้นที่เวทมนต์อันนี้ อันเนี้ยมันแปลผิดนะ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นว่าข้างบนน่ะจะเป็นความเสียหายเวท 12% ข้างล่างคือพื้นที่ของวงเวทอ่ะ จะแคบลง 5 แต่ถ้าเราอัพมาจนถึงตรงเนี้ย เราจะหักลบกับอันนี้ อันนี้คือข้างบนจะเป็น ความเสียหายเวทลดลง 10 แต่พื้นที่เพิ่มขึ้น 30 แต่พอเราอัพมา 3 ช่องนี้ใช่ไหม เราก็จะได้กำไรอยู่นะ ก็คือประมาณ 25 พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 25 แล้วก็วงแหวน เวทเพิ่มขึ้น 20% ถ้าจำไม่ผิด ผมขี้เกียจคำนวณ เพื่อนๆไปคำนวณเอาเองนะ ต่อมาต่อเลย จะได้ไม่ช้า ขึ้นไปข้างบน ไปเอาน้ำแข็ง สะสมค่าแช่แข็งนะ ตามนี้ ลงมาทางขวา มาเอาฟื้นฟู mana ฟื้นฟู mana นี่ผมมาอัพทีหลังนะ เพราะว่า ผมเริ่มร่ายเร็วขึ้น พอร่ายเร็วขึ้น mana ผมใช้เยอะขึ้น ผมก็เลยต้องเอา mana เด้งสู้ ประมาณนี้ แล้วก็ DEX นี่ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมผมถึงอัพ DEX เพราะว่า DEX ผมไม่พอในการใส่กระแสอาคม กระแสอาคมมันต้องใช้ DEX ต่อไป นี่ต้องอัพเป็น INT ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลย มาตรงนี้เพิ่มความเร็วในการร่าย แล้วก็เพิ่มอัตราการฟื้นฟู mana ผมหลังๆนะผมจะเน้นการฟื้นฟู mana เยอะ เพราะว่า mana ใช้เยอะมาก ลงมาอีก node นี้สะสมค่าแช่แข็งอีกแล้วใช่ไหม เห็นไหม ผมจะสะสมค่าแช่แข็งเนี้ยเยอะๆ เพราะว่าเวลาตีมอนทีเดียวอ่ะติดแช่แข็งเลยอะไรแบบเนี้ย จบที่ skill T นะ น่าจะจบแล้ว ประมาณนี้เพื่อนๆ จะซูมออกให้ดู ประมาณนี้ของผม แล้วแต่ชอบแต่ พวก mana อะไรพวกเนี้ย แล้วแต่ชอบ ว่า mana พอไหม หรือ mana ไม่พอ แต่จะหลักๆก็จะเน้นไปที่ความเสียหายเวท แล้วก็การ สะสมค่าแช่แข็ง ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปลองตีมอนอีกรอบให้ดู พวกเพื่อนลองสังเกตนะดูนะ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาที่ skill อันนี้ก่อน Firewall เห็น Firewall ปะ ถ้าเป็น Comet อะป่านนี้ Comet ยังไม่ออกนะ Comet ยังไม่ออกนะถ้าตามที่ผมเล่นมานะ Comet ไม่รู้ตีกี่กองถึงจะออก แต่ถ้าเป็น Firewall ออก เราตีมั่วๆไปมันผ่าน Firewall มันก็เพิ่ม damage ให้เราไปอีก ถูกไหม ผมเลยเลือกใช้เป็น Firewall ผมลืมอธิบายตอนนั้นไป มาเป็นตอนนี้แล้วกัน ดูดิ ดู Firewall ดิ เห็นปะ Firewall ออกมาคือเรายิงผ่านไม่ได้สบายเลย ออกแล้วออกบ่อยมาก เพื่อนๆลองดู mana ผมนะ ตอนนี้ผมร่ายเร็วแล้วก็ mana ผมเริ่มยังไม่พอ ผมเลยต้องอัพ mana เยอะๆ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนก็ตามสะดวกเลยนะ ผมได้อยู่ประมาณนี้ ทำไม mana ผมน้อยจัง ในความคิดของ ผมเองนะ 1 fight อ่ะ หรือมอน1กองอ่ะ ผมว่า mana 800ของผมอะพอในการฆ่ามอน1กอง แล้วก็เราจะมีโอกาสที่จะ วิ่งไปรีก่อนอะ พอเราตีมอนเสร็จเราก็ต้องวิ่งหามอนกองใหม่ถูกไหม mana เราก็รีกลับมาเหมือนเดิม800ของผมตอนนี้พอหนึ่งแต่ถ้าเป็น1,000ของผมน่าจะโอเคอยู่1,100หรือ1,200อย่างเงี้ยก็น่าจะ ยาวๆเลย แล้วก็ มีอีกอันหนึ่ง skill tree อะผมลืมแนะนำอันนี้ไป อันนี้ ลดการฟื้นฟู mana เวลาเราอยู่กับที่ แต่ถ้าเราเคลื่อนที่อ่ะมันจะเพิ่มการฟื้นฟู mana 50% ผมใช้อยู่ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปหาบอสหาบอสให้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ ลองไปใช้กันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้มนต์ธาตุให้ดูก่อน ว่ามนต์ธาตุใช้ประมาณไหน ทิ้งก่อน ทิ้งก่อนนะ มนต์ธาตุเนี่ยมันจะเก็บ stack เรื่อยๆ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ บอสเหรอ เฮ้ย ถ้าเจอบอสอ่ะ ส่วนใหญ่ปกติผมจะไม่ใช้ firewall นะ เพราะว่าผมจะไม่เห็น skill ของมันอ่ะ ผมจะใช้แค่นี้ ที่ขวา ไอ้ firewall แล้วก็ ulti เป็นอันนี้ ปั้ม เผื่อใช้ firewall โอ๊ย ตาย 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 อะไรเอ่ย skill ครบยังตะกี้ อ้าว ขาดโฟเมตอันนึง โฟเมตอีกอันนึง ขอโทษครับ ผมไม่เซียนเท่าไหร่ แค่อยากจะแบ่งปัน ขาดโฟเมต โฟเมตคือ อันนี้คือเอามาเพื่อให้เราร่ายเองนะ ดู damage ดิ 8,000 กว่าเลยนะ โฟเมตอันนี้คือผมจะใช้เป็นเรียกว่า ulti นะ ผมจะใช้มันเป็น ulti ก็คือว่า เจาะต้านน้ำแข็ง1แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มอีก 40 1แต่ว่ามี cooldown นะ 10 วินะ ผมเลยเรียกมันว่า ulti ต่อไปก็จะเป็น critical อะไรเงี้ย ประมาณนี้ สมมุติถ้าเราเอาไอ้นี่ออกนะดูนะ ปุ๊บ 6,000 หายไป 2,000 ทำไมถึงเรียกว่า ulti เพราะว่า ส่วนใหญ่อะ ไอ้ ดาวตกอะ เราไม่สามารถลดร่ายมันเกินมากกว่า 1 วิ น่ะ เห็นปะ มันจะเขียนว่าเวลาร่ายสุทธิบวก 1 วิ คือมันจะน้อยกว่านั้นไม่ได้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย แต่คือมันจะมีเวลา ผมเคยทำลดร่ายแล้วมันก็แบบ ร่ายแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็เลยใช้มันเป็นอันติไปเลย เพราะมันแรงมาก และผมจะใช้ก็ต่อเมื่อ ศัตรูมีสถานะแช่แข็ง ทำไมถึงใช้ตอนศัตรูมีสถานะแช่แข็ง เพราะว่า มันมี skill หนึ่งอ่ะ เป็น skill ฟรี อันเนี้ย เนี่ย ปะทะการมองข้ามเหมือนว่ามันจะไม่สนใจค่าต้านทานธาตุของศัตรูเมื่อแช่แข็งอะ พอเราแช่แข็งศัตรูอะ มันจะยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งเรามีเวลาไล่เรากดเลย อะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เก็บชาร์จครบ100อีกแล้วเห็นไหม แป๊บๆเก็บได้แล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเหมือนถ้าเอาอันติ ดูนะดูนะดูนะดูชาร์จ62ละ91 93 95 100ใช้ได้เลยปั๊บ อ่ะประมาณนี้ สายผมก็เป็นประมาณนี้เพื่อนๆ สงสัยอะไร หรือผิดพลาดประการใดพูดติดขัดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์หรือเป็นผู้เล่นที่ tier สูงๆผมแค่ แนะนำอยากให้เพื่อนๆได้ลองดูหรือว่ามาแบ่งปันความรู้กันแค่นั้น ขอโทษในการที่ พูดอะไรผิดหรือถูกไปก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ของผมก็น่าจะมีแค่นี้แหละไม่น่ามีอะไรละ สายไฟ ไฟวอล สวัสดีครับ